เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ สื่อมวลชนโดนหลอกมีด้วยเหรอ มีสิครับ เมื่อนายวิสุทธ์คำยอดรองผู้อำนวยการการท่าอากาศยานเชียงใหม่ เชิญสื่อมวลชนไปรายงานข่าวการกู้ภัยของการท่าอากาศยานระหว่างเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของวันที่ 5 ผมไปถึงช้ากำหนดประมาณ 15 นาที เจ้าหน้าที่รปภ.บอกว่าเข้าไปไม่ได้ละเพราะหมดเวลา ฉะนั้นผมก็กลับแล้วครับ ก่อนกลับก็ขอรายงานข่าวที่สนามบินดังนี้เชิญฟังครับ นี่คือประตูทางเข้าสาขา ออกต่างประเทศนะครับ สาขาต่างประเทศ ประตู 10 เราเดินเข้ามาแล้วครับ เราจะมาชมการ ดับเพลิง สมมติว่ามีเหตุเพลิงไหม้ เครื่องบินหรือว่าเครื่องบินลงฉุกเฉินไม่ทราบละ แต่ก็จะมีการ ซ้อมกู้ภัย ดับเพลิงความพร้อมเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศยังคงคึกคักครับ สายการบินเข้าออกต่างประเทศ ก็ยังคึกคัก จุดที่เราผ่านมานั้นเป็นจุด รับผู้โดยสารเข้า รับผู้โดยสารที่มาจากต่างประเทศนะครับ ส่วนด้านบนนู้น จะเป็นขาออกต่างประเทศ อันนี้ภายในประเทศ ตรงนี้คือจะไปต่างประเทศก็มาต่อตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูภายในยังคงคึกคัก ไม่ว่าจะมีเหตุร้ายเหตุอะไรก็ช่าง ชายแดนเขมรไทยจะเป็นยังไงไม่ทราบ แต่นักท่องเที่ยว ก็ยังคงคึกคัก ตอนนี้เราเดินดู บรรยากาศ สนามบินเชียงใหม่ ท่าอากาศยานเชียงใหม่นานาชาติด้วย จุดนี้ก็ดูไฟ ขึ้นลง ผ่านตรงนี้ก็ผ่านร้านกาแฟหอมกลิ่นกาแฟ นี่ร้านยาร้านของที่ระลึก ร้านของขบเคี้ยว เราจะมา เดินดูสาย ภายในประเทศขาเข้ากันมั่ง แต่จุดซ้ายมือนู่นก็เป็น ขาออก ขาไปกรุงเทพไปภูเก็ตไป ต่างจังหวัดไปภาคอื่นๆนะครับ เราจะดูไปเรื่อยๆ เราไม่ได้ประสานงานมาก่อนครับว่าเราจะมารายงานข่าว การซ้อม เจ้าหน้าที่รปภ.เขาบอกไม่อนุญาตนะครับ ต้องประสานงานมาก่อน นี่ครับคึกคักไหมครับ ตอนนี้ก็ตรวจ กระเป๋าสัมภาระ สแกนแล้วก็ชั่งน้ำหนัก จุดนี้ก็ จุดจำหน่ายตั๋วอิเล็กทรอนิกส์ คือมาซื้อตรงนี้ได้เลย อันนี้มาถึงหรือเปล่าใช่อันนี้ กำลังจะเดินมาทางมาเชียงใหม่บินมาลงละกลุ่มนี้ อันนี้ชาวต่างประเทศภาษา ต่างประเทศนะ นี่ครับอันนี้คือ กำลังเตรียมกำลัง โหลดกระเป๋า โหลดกระเป๋าเดินทาง ไปต่อเลยครับ ในเมื่อ ไม่ได้รายงานข่าว หน่วยกู้ภัย เรื่องดับเพลิงเราก็มาเดินดู ไหนๆก็มาละ จ่ายค่าน้ำมันรถมาละเสียเวลามาละไม่ได้รายงานข่าวนู้นก็เอาข่าวนี้แหละ เป็นบทเรียนครั้งต่อไปตอนเนี้ย เจอใคร เชิญผู้สื่อข่าวไปรายงานเรื่องอะไร ก็จะต้อง ถามให้แน่ชัดว่าประสานงานใคร มีการอำนวยความสะดวกไหม ซึ่งบางรายการเขาอำนวยความสะดวกดีมาก ขนาดที่ว่า บาง รายการที่ให้ไปรายงานข่าว มีค่าเดินทางด้วย มีเบี้ยเลี้ยงด้วยนะ แต่บางรายการก็ไม่มี คือมันเหนื่อยเปล่าๆ ก็ได้เงินเดือนจาก ต้นสังกัดไป ส่วน ช่องข่าว9ล้านวิวอย่างผม ลงทุนส่วนตัวครับ ด้วยเงินส่วนตัว อุปกรณ์ต่างๆค่าเดินทาง ค่าอาหารค่าเหนื่อย ควักกระเป๋าเองหมดเลย ได้รับการสนับสนุนก็จาก ผู้ให้การสนับสนุนลงโฆษณาอย่างเป็นทางการ และจากท่านผู้ชมผู้ฟังนี่แหละที่ กดติดตามกดถูกใจ แล้วกดแชร์แล้วยอดดูยอดไลค์ต่างๆตรงนี้ว่างนะเพราะว่ายัง เที่ยวบินยังไม่ลง ดูสิครับตรงนี้จุดเช็คอิน สวยไหมครับ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีที่เราไปทำข่าวบ่อยๆเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ เราเดินไปดูข้างบนครับ ดูข้างบน ชั้น2ไหนเลื่อนไม่ต้องเดินครับ นี่คือชั้น2ชมรม อนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทยในพระราชูปถัมภ์ ตรงนี้ร้านกาแฟ แต่ขวามือเราปิดไปละ
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินฮ่องกงเอ็กซ์เพรสและสายการบิน เที่ยวบินที่ UO755 และเที่ยวบินที่ CX575
หลายส่วนก็ปิดไปครับ
พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไป
บางส่วนก็ดูว่างโล่งๆ
เครื่องได้ณทางออก8โปรดขึ้นเครื่องได้ณ
ตรงนี้ร้านจำหน่ายของที่ระลึก ชาวต่างประเทศมาจะเดินทางกลับก็มาช็อปไป กลับบ้านไปเป็นของที่ระลึกไปฝากเป็นของฝาก มีแคบหมูแคบหมูไร้มัน กระเทียมไม่ใช่กระเทียมสิ จากโครงการหลวง
Hong Kong is now boarding at gate
ของฝากนี่โอกระจู
Please board at gate
โอกระจูของเสียตัว
请注意
อันนี้ก็ของกระจุกกระจิกของที่ระลึกมีกระเป๋า
国泰航空
นี่ก็มีขนมมีแคบหมู
5755和
น้ำพริก เขียนไว้ว่าเผ็ด นนทางนู้นก็มีครับ
广岛，现在在
เกลือขิง
8登机口开始登机，请在8登机口登机。
ตรงนี้คือ
谢谢。
จะเดินทางนะครับ ยังมีอีกหลายจุดน่ามารายงานก็คือ แท็กซี่ครับ แท็กซี่รับส่งผู้โดยสารและก็รถเช่า ราคาเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงโอกาสหน้าเราจะมารายงาน เอาไปจุด นู้นก่อน ส่วนนี้เป็นส่วน อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศครับ ห้องน้ำ ก็ไม่ต้องเข้าไปดูแล้วนะครับก็คงจะรู้ว่าสะอาด ระดับนี้ สวนสัตว์เชียงใหม่ครับมีป้าย ดูได้ในข่าว9ล้านวิวแล้วว่าโปรโมทอะไรบ้าง นี่ครับ ขาออกต่างประเทศ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านกาแฟแบล็คแคนยอน นี่ครับ โฆษณาให้ฟรี กลับต่างประเทศ ก็คือจุดนี้หรือเดินทางออกนอกประเทศ ก็ต้องขึ้นตรงนี้ เดินทางกลับมาแล้ว ก็ เดินทางเข้าตรงที่เราไป เดินเข้ามาครั้งแรกนั่นแหละครับ เอาละเราจะเดินทางออกไปดูด้านนอกกันว่า เขารอรับผู้โดยสารกันยังไง นอกจากรถส่วนตัว ก็มีรถประจำทางนะเขาบอกว่างั้นแต่ยังไม่เคยเจอเลย นี่คือด้านนอกนะครับ นี่คือด้านนอก ด้านนอกอาคาร
โปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินฮ่องกงเอ็กซ์เพรสและสายการบิน
ถนนว่างข้ามเลย
เที่ยวบินที่
พี่นักบินก็ข้ามตรงนี้ไม่ใช่พี่นักบินนะสจวตหรือเปล่าไม่รู้
และเที่ยวบินที่ CX 5755พร้อมแล้วที่จะออก
นี่ขาเข้าผู้โดยสาร ระหว่างประเทศ
โปรดขึ้นเครื่องได้แล้วทางออก8ด่วน ขอบคุณค่ะ
นี่ก็ลานจอดรถครับ ลานจอดรถก็กว้าง ตรงนู้นก็จอดรถ24 ชั่วโมงอาคารนู้นนะครับจ่ายตังค์ครับอันนู้น ตรงนี้ก็จ่ายตังค์เหมือนกันแต่ถูกกว่าเพราะตากแดดตากฝน ทางนู้นใต้อาคารมีร่ม จุดจอดมอเตอร์ไซค์ก็มีครับจอดฟรีมอเตอร์ไซค์ เราไปดูกันครับจุดจอดมอเตอร์ไซค์ ลานจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้ครับ ก็ตากแดดตากฝนเหมือนกันมอเตอร์ไซค์ นอกจากนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นของเจ้าหน้าที่ ก็เป็นบทเรียนในครั้งต่อไปแล้วครับถ้าได้รับเชิญให้ไปรายงานข่าวที่ไหนต้องเช็คดูก่อนจะได้ไม่เสียเที่ยวครับ วนัสนันเชียงใหม่จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่3แยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพบริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า30โครงการ